อยู่นั่นล่ะ ได้เวลาเปลี่ยนล้อใหม่แล้ว ไปพ่อใหญ่แดนย่างไปใกล้ๆ
ค่อยอยู่ไสคือบ่รูดออกมานะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนน้ำมัน เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้
น่ะคือเปลี่ยนแล้วบ่แม่นน่ะ
บ่ทันได้ใส่
คือว่าขึ้นแบบใดซั่น
เพิ่นเอาขึ้นเอาแต่น้ำมันออกซื่อๆบ่ได้ใส่ ได้เวลาเปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้วลูกสาวหล้า เติมอิหยังน่ะ บอกเพิ่นเด้อนะพี่
ไฮโดรเจน
เออ ไฮโดรเจนแม่นบ่ เออ มันถึงสินุ่ม ล้อตัวนั้นเด้ไปค้ำเบิ่งแหน่ล้ออะไรน่ะ แต่เตรียมให้เพิ่นเติมให้มันพร้อม
อืมเติมแล้วปานนั้น
สั่งเปลี่ยนล้อให้ใหม่ กำลังหาแนวเติมลมให้อยู่ สวยแจ่มเลยบาดห่านี้ได้ล้อใหม่อะ ได้รองเท้าใหม่อะ เพิ่นสิเปลี่ยนลมออกเติมไฮโดรเจนให้ ให้ฝนเขาตกจั่งเอามันมาล้างห้องเครื่องออก คันอยากล้างแอร์ก็จั่งมาล้าง ล้าง มันกลายหน้าหนาวมาใส่หน้าร้อนมาล้างพอดี
มันมาเข้ามาอีก
เขามันบ่ทันได้ออกเบิดดอกพายุนั่น
ซ้อนกันอยู่
อืม ที่ตู้เย็นตัวนั้นมันมีของซิงเกอร์บ่ อันที่เราไปซื้อน่ะ
ฮะ
มันมียี่ห้อซิงเกอร์บ่
บ่รู้อยู่บ้านใด
อยู่บ้านสตึกที่เราซื้อมาน่ะ
มันบ่ได้พาไปเบิ่งหม้อง
อยู่ไส
ซื่อซื่อ
อยู่ไส
อันร้านวิทยุหม้อง
เขามีอยู่ติ
เออแถวทางเข้าชื่อหน้าไปรษณีย์นี่ล่ะ
ตู้เย็นรึตู้แช่
ตู้เย็นตู้แช่
ฮะ
ตู้แช่เรานี่ล่ะตู้แช่แบบ
ตู้ใสน่ะ
น้อยๆ เออ
บานเดียวน่ะ
เออไปพาไปเบิ่งซื่อๆบ่ให้
ของ ของเขาใส่แล้วรึของเขาขาย
ของมือใหม่นี่แหละ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่ง
ว่าไปเบิ่งบ่ได้พาไปซื้อเออไปเบิ่งเอาก่อน
เออ เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่
ถูกใจค่อยเอาบ่ถูกใจค่อยไปหม้องอื่นค่อย
ขนาดใหญ่รึขนาดน้อย
ก็บ่รู้จั่งว่าไปเบิ่งก่อน
อันซื้อตู้เย็นกับตู้นั้นตัวใดดีกว่ากัน
บอกบ่ถูกคือกันอืมมันก็ใช้งานเบิ่งก็ดีกว่ากัน
มัน มันเห็นของดูดีแม่นบ่
อืม
มันกะทัดรัดน่าเบิ่งมา
เออเออเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก็แล้วกันน่ะบ่ทันให้ซื้อ
บ่บ่โอ่โถง เขาติดราคาไว้จักบาท
หมื่นเอ็ดหรือหมื่นสอง หมื่นเอ็ดนี่ประมาณหมื่นเอ็ด
อืม ได้อยู่ซั้นน่ะ
ไปถามตอนนั้นมันว่าหมื่นเอ็ดว่าซี้ล่ะออกใหม่
จั่งไปต่อเอา อืม มันเป็นยี่ห้อหยัง
ของเพิ่นน่ะมันอิหยังล่ะหนิยี่ห้อพัดลมมันนั่นเราแหมพัดลมมันแอร์เราแหม
ฮิ ฮิตาลิ รึหยังเกาะ
แม่นล่ะวะพัดลมแอร์ที่ตั้งคู่กันอยู่น่ะ
นั่นล่ะ
ฮาตาลิหรือฮิตาลิอิหยังลิลิบ่รู้
มันก็ดีอยู่เดะเนาะ ยี่ห้อนั้นเนาะ
ก็ก็ไปเบิ่งเอาบ่ให้ไปซื้อไปเบิ่งเอา มันบ่ได้ว่าเห็นอันหนึ่งสิซื้อเอาเลยบ่แม่นต้องไปเบิ่งหลายหลายหม้องเบิ่งราคาใส่กันพร้อม
<laughs> อยากได้ซิงเกอร์
บุรีรัมย์เท่าใดอันนี้เท่าใดเจ้าก็ถ่ายรูปให้มันเบิ่งว่า
เอ้า บุรีรัมย์ก็ค่าไปคือเก่า ค่ารถค่าเวลาเราคือเก่า
ก็แม่นบ่ล่ะเออก็แบบ จังว่าสิพาไปเบิ่ง บ่ต้องใจร้อนดอกเนาะ
บ่ข้อยเปรียบเทียบกับว่า อั่น ตู้เย็นกับตู้แช่นี่เอาตัวใดดีแค่นั้นล่ะ
อันนั้นก็หมื่นคือกันเก้าพันคือกันนั่นล่ะแต่มันบ่ตู้ทึบกันตู้เย็นเราน่ะ
ข้อยก็คิดว่ามันสิบ่กินไฟเดะล่ะ
จะสิซอกแบบใดก็ว่าแหนมบ่เห็นของนั้นน่ะ
เพิ่นเติมลมให้
ก็บ่